สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกเช่นเคยเลยนะคะ ลูกค้าในช่องของแหม่มรถสวยนะคะ วันนี้ค่ะแหม่มมีรถมานำเสนอนะคะ เป็นรถผู้บริหารนะคะสำหรับรถคันนี้เลยเป็น Toyota นะคะ Camry ค่ะลูกค้าเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบสอง นะคะ ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าไม่มาพร้อมกับเลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ ใครนะคะที่เข้ามาดูในช่องนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะสำหรับนะคะใครที่มีรายได้นะคะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะ ลูกค้าออกได้ทุกอาชีพนะคะ ขอให้คุณมีอาชีพที่ชัดเจนตรวจสอบได้นะคะ มาบอกก่อนเลยรถคันนี้สวยมากๆค่ะ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะที่เบอร์แหม่มโดยตรงเลย เบอร์แหม่มจะเป็น ศูนย์แปดศูนย์ ค่ะ สี่ศูนย์สาม ค่ะ ศูนย์หนึ่งหกสาม นะคะ ลูกค้า หรือจะมาพบกับแหม่มได้ค่ะ ลูกค้าที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าสำนักงานใหญ่ค่ะ ที่เสรีไทย หกสิบแปด นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะ มาบอกกันเลยนะคะ เป็นสี เป็นสีออกเป็นสีเทาเขียวนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับนี่เลย จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมของเขาเลยนะคะ ลูกค้ารถสวยมากๆเลยนะคะ และเป็นป้ายกรุงเทพแล้วนะคะ รถคันนี้นะคะ ในส่วนของไฟค่ะลูกค้า ไฟก็จะได้เป็นไฟนะคะ multi reflector นะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้ารถคันนี้นะคะ ลูกค้ามาบอกก่อนเลยนะคะ ว่ารถสวยมากๆนะคะ รถอยู่ที่สำนักงานใหญ่เลยนะคะ แล้วเรามาดูค่ะในส่วนของยางค่ะ ยางก็ได้ก็จะได้ยางเป็นยางปีใหม่นะคะ แล้วก็แม็กนี่จากโรงงานเลยนะคะ รถเราเป็นรถเดิมๆจากโรงงานนะคะ ลูกค้าบอกก่อนนะคะ ว่ารถเราไม่มีการชนหนักเนาะสำหรับนะคะกระจกนะคะนี่เลยมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ลูกค้า ฟิล์มก็ติดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้านี่ค่ะลูกค้า นี่นะคะ เป็นฟิล์มเดิมๆนะคะ เป็นรถเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ และเป็นที่จับจะเป็นโครเมียมนะคะ รถทั้งคันนะคะ ลูกค้าไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ สภาพเหมือน รถป้ายแดงเลยนะคะ ใครที่สนใจก็รีบมาดูรถได้เลยนะคะ บริษัทเราเปิดทำการทุกวันเลยนะคะ ไม่เว้นวันหยุดนะคะ ลูกค้าสำหรับในส่วนของไฟค่ะไฟก็จะเป็นได้เป็นไฟนะคะ แอล อี ดี นะคะ ลูกค้าและไฟทับทิมค่ะ ลูกค้า และมีตราสัญลักษณ์ของ สองจุดห้า จี เป็น Camry ด้วยนะคะ และยังไม่พอค่ะ ลูกค้ายังได้ ในส่วนของนะคะ นี่เลยเซ็นเซอร์ สี่ จุดเลยนะคะ รถคันนี้มาบอกกันเลย รถคันนี้สวยมากๆเลยนะคะ นี่มีใบไฟเบรกให้เราด้วยนะคะ มาบอกเลยรถผู้บริหารนี่ใครได้ไปนี่แบบคุ้มมากๆนะคะ เหมือนได้ป้ายแดงเลยนะคะ เดี๋ยวแหม่มนะคะ จะพาไปดูรายละเอียดค่ะ ลูกค้าภายในรถคันนี้กันบ้างดีกว่าค่ะเดี๋ยวตามแหม่มมาได้เลยนะคะ สำหรับนะคะลูกค้าภายในรถคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกเลยนะคะ เป็นสีครีมตัดกับคอนโซลไม้นะคะ ลูกค้าภายในมันบอกก่อนเลยนะคะ ที่นั่งค่อนข้างที่จะกว้างอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าพวงมาลัยค่ะจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เดี๋ยวแหม่มขออนุญาตสตาร์ทรถให้ลูกค้าดูเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้า นี่ค่ะลูกค้าสำหรับนะคะในส่วนของนี่เลยเลขไมล์นะคะลูกค้านี่ค่ะลูกค้า อยู่มาอยู่แค่แสนหกเท่านั้นนะคะ ซี ดี ยู เอส บี พร้อมนะคะแอร์นี่แบบเย็นฉ่ำปอดเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะ รถสไตล์ผู้บริหารนะคะเบาะก็จะเป็นเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังเลยนะ
Hello, I'm Laura Alderson with the B B C News.
คะหลายมีที่ อุปกรณ์นะคะให้เราเรียบร้อยเลยที่วางแก้วนะคะจะเป็น
The French President, Emmanuel Macron, is traveling to Moscow for talks in a few hours with his Russian counterpart, Vladimir Putin.
เกียร์ออโต้ ค่ะ และมีที่เก็บนี่เลยนะคะ พร้อมเลยนะคะ สำหรับ นะคะภายใน
His visit comes as intensified diplomatic efforts
เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูนะคะนี่เลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วน
prevent any new conflict in Ukraine from Moscow
ของอุปกรณ์ที่ เก็บของคอนโซลนะคะ ลูกค้า
condemns
แอร์เย็นฉ่ำปอด เลยนะคะลูกค้าใครได้ไป
Diplomacy is not done.
ค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆ
This week, Moscow imposed multiple limitations from the West.
เลยคอนโซลนะคะ เป็นลายไม้นะคะ จะตัดเลยจะ
Some have been critical of Western politicians lining up to visit President Putin, while others
ตัดกับคอนโซลสีดำนะ คะรถคันนี้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวแหม่มนะคะจะพาไปดูรายละเอียดค่ะลูกค้า สำหรับผู้โดยสารกัน
diplomatic talks going at clear borders.
บ้างค่ะ สำหรับภายในรถนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกเลยนะคะ ลูกค้าเป็นคอนเป็นคอนโซลสีครีมตัดกับคอนโซลลายไม้นะคะ ภายในของเขานะคะมาบอกกันเลยเป็นเบาะหนังสีครีมค่ะ รถนะคะ ภายในค่อนข้างที่จะกว้างอยู่แล้วนะคะมาขออนุญาตขึ้นมาบนรถนิดนึงนะคะ นี่ค่ะจะเป็นในส่วนของแอร์นะคะ ลูกค้ามีแอร์ให้เราด้วยนะคะ ลูกค้าและมีที่รองพื้นให้เราด้วยค่ะ เรียบร้อยเลย นั่งนะคะ ภายในบอกเลยที่นั่งค่อนข้างที่จะกว้างกว้างขวางเลยแหละนะคะ ลูกค้านั่งนะคะ สะดวกสบายนะคะ ลูกค้าสำหรับ Camry คันนี้นะคะ รถสวยนะคะ ลูกค้ารถเรานี่แบบไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ สภาพใหม่เหมือนป้ายแดงเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวแหม่มนะคะจะพาไปดูรายละเอียดค่ะสำหรับนะคะที่เก็บสัมภาระรถคันนี้นะคะ ลูกค้า ที่เก็บสัมภาระสำหรับ Camry รถคันนี้นะคะ ภายในนะคะกว้างเลยมาบอกก่อนนะคะว่าค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ ลูกค้าเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆนะคะ มีเท่าไหร่ขนไปได้หมดเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ อุปกรณ์ก็จะมีเลยยางอะไหล่ถุงแค่ขอโทษค่ะยางอะไหล่แม่แรงนะคะ ลูกค้ามีอุปกรณ์ให้เราพบครบเลยนะคะสำหรับอุปกรณ์รถคันนี้นะคะ ไปไหนไม่ต้องกลัวค่ะเรามีอุปกรณ์แม่แรงให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะ สำหรับนะคะห้องเครื่องรถคันนี้นะคะมาบอกก่อนเลยห้องเครื่องของเขานะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะเครื่องยนต์นะคะคานยังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะน้ำมันไม่เยิ้มเลยนะคะน็อตทุกตัวยังอยู่ในสภาพเดิมๆค่ะเป็นรถเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะน็อตทุกตัวของเขาค่ะยังไม่ผ่านการไขเลยนะคะนี่แหม่มซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะรถนะคะลูกค้าไม่มีการชนหนักตรงโครงสร้างนะคะลูกค้าพลิกคว่ำจมน้ำนะคะนี่เลยสัญลักษณ์มอกยังอยู่ครบเลยนะคะลูกค้า สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะลูกค้าก็สามารถติดต่อมาค่ะมาได้ที่เบอร์แหม่มโดยตรงเลยเบอร์แหม่มก็จะเป็นเบอร์ศูนย์แปดศูนย์ค่ะสี่ศูนย์สามค่ะศูนย์หนึ่งหกสามนะคะลูกค้า add เบอร์โทรได้เลยนะคะแล้วก็ลูกค้านะท่านใดนะคะอยากจะมาดูรถหรือมา test drive ก็สามารถมาได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเปิดทำการทุกวันค่ะตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงหกโมงเลยนะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะในช่องของแหม่มรถสวยนะคะลูกค้าสำหรับ Toyota Altis นะคะลูกค้าขอโทษค่ะสำหรับ Toyota Camry นะคะเครื่อง สองจุด ห้า จี ปี สอง พันสิบสอง ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สามารถติดต่อมาได้ค่ะที่เบอร์แหม่มโดยตรงเลย ศูนย์แปดศูนย์ ค่ะ สี่ศูนย์สาม ค่ะ ศูนย์หนึ่งหกสาม นะคะสำหรับวันนี้แหม่มต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ